สุริยันต์เล็กนี่ชกมาจนถึงตอนโควิดใช่ไหมที่บอกว่าตัดสินใจเลิก
ใช่ครับผม
ฮะ
ใช่ครับผมช่วงนั้นโควิดเข้ามาครับผมก็เลยขึ้นรายการปุ๊บโควิดมาก็ ยกเลิกรายการก็เลยผมตัดประมาณ2-3ครั้งนะครับขึ้นรายการมาแล้วไม่ได้ต่อยผมก็เลยตัดสินใจเลิกเลยครับผม
โอ้โหแต่ว่าถือว่าทิ้งเงินแสนเลยเพราะว่าตอนล่าสุดก่อนที่จะเลิกนี่ตอนนั้นก็ยังค่าตัวแสนต้นๆหรือเปล่าครับ
อืม
ใช่ครับตอนนั้นค่าตัวก็แสนอยู่ครับแต่มาช่วงโควิดเข้ามาปุ๊บค่าตัวมันลดลงครับผม
ลดเหลือประมาณเท่าไหร่อะครับ
อืม
ลดประมาณเหลือมัน20,000 30,000เท่าลงเกินเท่ามาเลยครับผม
โอ้โหหลายเท่าตัวเลยนะที่โดนลด
อืมเพราะว่ามัน
ใช่
มา
ใช่ใช่
อ่า
คือตอนโควิดอ่ะมันคือปี2020ไทยก็คือ2563ก็คือย้อนกลับไป5ปีที่แล้วอ่ะนะครับนั่นคือ
อ่าอ่า
ครับ
ช่วงที่พอโควิดมาเนี่ยมันทำให้ชีวิตของสุริยันเล็กเนี่ยลำบากแต่จริงๆนักมวยแทบทุกคน
อ่า
นักกีฬาหรืออะไรต่างๆก็ลำบากเหมือนกันชีวิตช่วงโควิดเป็นยังไงครับพอเริ่มลำบากแล้วเนี่ย
ครับ ก็ตัดสินใจ ออกรถครับผมขายวัวที่บ้านมาออกรถมาวิ่งครับผม
อืม
ขายวัวที่บ้านเพื่อที่จะมาออกรถวิ่งตอนนั้นเนี่ยอายุ20
ใช่ครับผม
24เองป่ะ
ใช่ใช่ครับผมประมาณนั้น
ย้อนกลับไป5ปีที่แล้วนะ
ใช่ครับ
24 ปีนี่ยังถือว่าอายุการชกมวยมันยังได้อยู่เลยนะ
ประมาณสัก 24 ก็ได้ไงแต่คราวนี้พอโควิดไงใช่ไหมโค
ครับผม
เออ
วิดมันก็ขึ้นชกก็ไม่ได้ไงใช่ไหมช่วงนั้น
เออแต่ว่ามันเหมือนตัดช่องน้อยแต่พอตัวไปหรือเปล่าเพราะว่าถ้ารอไปอีกสักปีสองปีก็ยัง25
ครับ
26เองนะก็ยังชกได้
ครับ
เออทำไมถึงเลือกตัดสินใจที่จะเลิกล่ะครับ
มันช่วงนั้นมันไม่มีรายได้ครับผมมัน
อืมอืม
ครอบครัวก็ลำบากครับผม
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยอะไรพอได้ก็เลยลองตัดสินใจดูครับผม
ขายวัวไปซื้อรถตู้
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วยังไงเล่าต่อได้เลยครับชีวิตตอนนั้น
ครับขายออกขายวัวซื้อรถออกรถมาก็มาวิ่งส่งพนักงานอยู่ที่จังหวัดระยองครับผมวิ่งส่ง หนุ่มสาวพนักงานครับผม
ถามนิดนึงทำไมถึงเลือกไปทำงานและส่งพนักงานอยู่ที่ระยองฮะ
พี่เขาแนะนำมาครับผมว่า
อืมมีคนแนะนำ
รายได้ดีไหม
ก็รายได้ถ้าวิ่งเป็นของเขาแต่น้ำเที่ยวครับเที่ยวประมาณ400กว่าบาทนี่แหละครับผมเที่ยวหนึ่งครับผม
วันหนึ่งวันหนึ่งวิ่งกี่เที่ยวอะครับ
วันหนึ่งก็มันแล้วแต่บางวันครับบางวันก็วิ่ง6เที่ยว8เที่ยวครับผม
หักแล้ว
แล้วเฉลี่ยรายได้แบบต่อเดือนเนี่ยพอกินพอใช้พอส่งให้แม่พอช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวอะไรต่างๆทั้งหมดไหมครับ
ก็พอได้ครับก็พอทูๆไทยๆไปครับผมก็หัก
อืม
งวดรถไปก็ให้ทางบ้านนะผมก็พอได้นิดนิดนึงครับผมแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ
อืม แล้วหลังจากนั้นอ่ะชีวิตผกผันอีกทียังไง
เพื่อนทำงานที่ญี่ปุ่นครับผมแกโทรมาว่าให้ไปช่วยไปเป็นเทรนเนอร์สักเดือนหนึ่งหน่อยได้ไหมเพราะว่าเราจะมาต่อวีซ่าที่ประเทศไทย
คือเพื่อนทำงานที่ญี่ปุ่นเนี่ยเพื่อนเป็นเทรนเนอร์ค่ายมวยอยู่ที่ญี่ปุ่น
ผม ใช่ ใช่ครับ
ให้ไปทำแทนนิดนึงช่วงที่เพื่อนกลับมาต่อวีซ่าครับ
ใช่ ใช่ครับผมก็เลย
อ๋อ
ตัดสินใจไปครับว่าไปช่วยเดือนเดียว
อืม
พอจะถึงครบเดือนนี่แหละครับเพราะว่าทางหัวหน้าญี่ปุ่นเขาบอกว่าลองต่อยอีกสักครั้งไหมเผื่อ ได้เงินกลับบ้านเพิ่ม
หมายความ
คือ
ผม
ว่าให้เราไปแข่งขัน
จากไปเป็นเทรนเนอร์เนี่ย
เออ
ใช่ครับ
หัวหน้าค่ายชวนให้ขึ้นเวทีเพราะว่าเขาก็ดูหัวหน้าค่ายคงดูแล้วอะไรยังชกได้หน่วยก้านอายุก็ยังไม่ได้เยอะมากนะอ่าฮะ
ใช่ครับ ครับ
อ่า
ครับ แล้วตอบหัวหน้าค่ายว่าไง
ก็เลยว่า ก็เลยตอบตกลงครับผมว่าเขาก็อยากให้เรามีเงินกลับบ้านเยอะๆครับผมก็เลยืตัดสินใจชกอีกครั้งครับผม
อืม อ มอืม
ชกกับนักชกญี่ปุ่นหรือเปล่าครับ
อืม
ใช่ครับผมชกกับนักชกที่ญี่ปุ่นครับผม
ค่าเหนื่อยเท่าไหร่อะค่าตัว
ผล
40,000 บาทเรานี่แหละครับผมประมาณ40,000 บาท
คิดเป็นเงินไทยก็40,000 บาทนะครับผลเป็นไงผลเป็นไงครับ
ครับผม แพ้น็อกยกสามครับ <laughs> เอ้ย
<laughs> น้องยกสาม
อาจจะเป็นเพราะว่าเราเลื้อเวทีไปนานด้วยไงนะ
โดน
หรือเปล่า
โดน
อย่างนั้นไหม
โดนฟันศอกแตกครับผมกรรมการ
โอ้อ๋ออ๋อ
ยุติครับ
ที่อ๋อแพ้ทีเคโอนะ
โอ้โห อ่าอ่า
ใช่ครับ
อ่า
อ่า
ครับอ่า
อ่าแล้วยังไงต่อพอแพ้แล้ว
ทางน้าสอนชัยหัวหน้าเดิมครับผมแกโทรมาวันที่ผมจะกลับมาแกจะบอกว่าเห็นฟอร์มการชกแล้วแกว่าพอต่อยที่บ้านเราได้อีกครั้งครับก็เลย
อืม อืมอืมอืม
ให้มาลองครับผมก็เลยว่ามีเขาแนะนำว่ามีรายการวันลุมพินีเขามาจัดที่ประเทศไทย
อืมอืม
อืม
อยากสนตัวเราสนใจไหมผมก็เลยว่าตอนสนใจก็ลองอีกสักครั้งครับผม
กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่ครับตอนที่มาชกอีกครั้งหนึ่ง
ประมาณ27ครับผม27 27
ก็คือ 2 ปีที่แล้วนะอ่าฮะ
2 ปีที่แล้วเอง
ใช่ครับ
27 ครับ
ฟิตซ้อมนานแค่ไหนครับตอนนั้นที่การกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
กลับมาผมมาต่อยที่เวทีราชดำเนินก่อนครับผม
อืมอืม
อืมอืม
กลับมาลองมวยไทยห้ายกก่อน
ยังไงครับ
แล้วเป็นไง
โดนจับแพ้ยกห้าเหมือนเดิมครับ
แม่
<laughs> โอ
มันดูแล้วมันน่าท้อแท้จังเลยนะ
้ เออนะฮะ
ฮะ
ครับ